กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคทุกท่านทุกคนด้วยนะคะอยู่กับแอดชูก้าชูก้ารูนในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ เอาละค่ะวันนี้มาในเกม Forge of Wealth นะจ๊ะ หรือว่าโรงตีเหล็กแห่งความมั่งคั่งมั่งเอง วันนี้แอดพกมา 1,500 ขอดูตารางการจ่ายก่อนเลยนะคะ เล่นครั้งแรกนะคะ เกมนี้ scatter เป็นสัญลักษณ์ เตาหลอมนะ ตัวจ่ายแพงสุดเป็นผู้ชายนะจ๊ะ เป็นลุงหนวดนี้นะคะ มีตัวคูณด้วยนะ scatter ลง 3 ตัว หมุนฟรี 15 รอบเกมนี้ซื้อ feature ได้ด้วยนะทุกคน ว่าแล้วเราก็ไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ ขออนุญาตเริ่มต้นไม้ 3 ก่อนนะ สัก 10 หมุนขอดูเชิงก่อนนะคะ อู้อู้ โอ้โหดอกแรกมาเลยนะ ดอกแรกมาเลย หมุนฟรี15 หมุน วันนี้เราจะพาไปเป็นช่างตีเหล็กนะทุกคน ว้าวรัวเลยนะช่วงนี้ ไม่แย่นะคะ ไม่แย่เริ่มต้นถือว่าได้ดีอยู่นะ ไม้3ของเรา 40.65 ค่ะ รับรางวัลมาเบาๆ โอเคแอดขออนุญาตดูตารางการ จ่ายรางวัลสักนิดนึงนะคะ อ๋อ ต้องมีสัญลักษณ์เดียวกัน 8 ตัวนะทุกคนแนทก็ยังงงๆนะในช่วงแรก โอเค ว่าแล้วก็ขออนุญาตปรับเบ็ดสักเล็กน้อย ไปจ้าหมุนฟรี หมุน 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 ออโต้สัก 10 หมุนนะ วันนี้พกมา 1,500 นะคะทุกคน เกมนี้จะพาเราปังหรือเปล่า โอ้โห โอเค ตัวจ่ายไม่ได้แพงมากนะเมื่อสักครู่ ตัวจ่ายแพงสุดจะเป็นลุงหนวดนะจ๊ะ ก็คือมีตัวใดตัวหนึ่งครบ8ตัวนะ ครบ8ตัวสามารถจะ เขาเรียกอะไรจะจ่ายรางวัลนะทุกคน ไม่ว่าอยู่ตรงไหนของตารางนะ ของแถวก็ตาม แถวไหนก็ได้ เอาคูณ2ถ้าเกิดว่าตัวที่แตกอยู่ในตัวสุ่มคูณเนี้ย ก็จะได้ตัวคูณเพิ่มมาด้วยนะ หมดไปไม้5ของแอด เกมนี้ซื้อฟีเจอร์ได้ด้วย 75 เท่าของเดิมพันนะคะ อยากดูไหม อยากดูไหม ขออนุญาตหมุนเองก่อนดีกว่า อยากดูสถานการณ์ว่าแตกนอกดีหรือเปล่านะจ๊ะ ก่อนจะลองซื้อฟีเจอร์นะ จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน จะทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำไม่ทำตามนะ เอา scatter จะลงไหม เอา scatter ลงมาแล้วค่ะ หมุนฟรี 15 หมุนนะ น้องจะยอมแตกเองหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ลองเล่นครั้งแรกก็เลยยัง ดูเชิงอยู่นะทุกคน โอ้ว้าวไปรัวๆเลย โอ้โห จะเกลือไม่ได้นะจ๊ะ ว้าวรัวๆเนี่ยนะ <laughs> รู้สึกว่าจะได้ 0.8 ไหม ถ้าจำไม่ผิด โอ้โห 0.8 จริงๆ ไม้8ได้มา 0.8 โอ้ย ซาบซึ้งในน้ำใจของ ลุงตีเหล็กแล้วก็ โอ้โหว่าวนะว่าวรัวๆเลยนะ ไม้สุดท้ายของไม้8หมุนสุดท้ายของไม้8โอ้ได้มา40อ้าวได้อยู่48รางวัลรวม48ซื้อฟีเจอร์ดอกนี้600นะ ลองไหมคะลองไหมคะ อนุญาตลองเลยแล้วกันนะจ๊ะ2 4 6 7โอ้โห เดี๋ยวว่าซื้อฟีเจอร์ก็ยังไม่เข้านะ มาได้นะจ๊ะไม่ได้นะจ๊ะ น้องฟอนไม่ครบนะ อ้าวสวยโล่กำบัง ตอนนี้แอดยังตามทุนอยู่นะคะพกมา 1,500ตอนนี้ตามอยู่500นะ scatter ซ้อน scatter ไหม โอ้โหไม่ลงนะ โอ้น้องดาบสวยๆเลยจ้ะ โอ้ไม่ลง ไอ้ยา ได้มาน้อยนิดเหลือเกินนะทุกคน158นะซื้อไป600นะเกลือนะคะแนะนำว่าไม่ให้ทำตามนะจ๊ะจัดทำเพื่อความบันเทิง อนุญาตเบ็ดบาทล้างเกลือสัก 3-4 ทีกันนะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โอ้โห2 4อุ้ยขาด ลุงหนวดนะลุงหนวดลุงหนวดเป็นตัวจ่ายแพงที่สุดนะคะรองลงมาน่าจะเป็นหมวก จากซื้อเบ็ดบาทเราไปแล้วนะขออนุญาตปรับขึ้นเป็นไม้10จาก10หมุนนะ ไปจ้ะ สวย2 4 6 7 8อ้าวได้ โอ้เราต้องมานั่งนับเลขกันนะทุกคนเกมนี้ มีตัวใดก็ได้ให้ครบ8นะคะ รางวัลเมกะ460โอเค ถือว่าไหลๆโอเคไปต่อนะทุกคน โอเค ไม่มีโอ้ต้องแยกประสาทในการหานะครบ8ไหม <laughs> scatter ลงไหมรอบนี้ ไม่มานะคะโอ้ อาจจะลง scatter สวยๆ สวยข้าวหลามตัด โอ้ไม่พอนะคะ2 4 6โอ้โหไม่พอ2 3โอ้ แอดแยกประสาทตาลายหมดแล้วนะต้องนับให้ครบ8นะทุกคนไม่ว่าอยู่ตำแหน่งใดของกระดานนะ โอ้โหถือว่าไม่แย่แต่ก็ ไม่ได้ปังมากมาย แต่ทำเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะ สวย ไม่ไหลต่อเลยอะ หัวใจข้าวหลามตัดลงมาเอาไม่ใช่ไอ้ดอกจิก ข้าวหลามตัดนั่นแหละ นี่คูณ6จ้า อยากเห็นลุงหนวดแตกสักทีนะคะยังไม่เจอลุงหนวดครบ8ตัวเลยนะ อันนี้ไม่ได้หรออ๋อไม่ครบนะคะ โอ้โหมา20ได้มา2อนุญาตหมุนเองเลยนะดอกนี้ ยังไงเกมค้างหรือว่า น้องจะแตกหนักกว่าเดิม โอ้โห ลุ้นตั้งนานนะทุกคน หรือว่าน้องจะแจกรางวัลปังปุริเย่ให้แอดนะ ข้าวหลามตัดพอไหม1 2 3 4 5 6โอ้ไม่พอ โอ้โหแลดูเกมจะบั๊กนะทุกคน โอ้โหสุดท้ายคืออ้ายบั๊กนะ อนุญาตโหลดใหม่ 1352สุดท้ายคืออ้ายบั๊ก โอ้โหเป็นที่เน็ตเราหรือเป็นที่เกมเนี่ย ยังไงเนาะขออนุญาตจากลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะคะเนื่องจาก เน็ตเป็นอย่างนี้เล่นต่อไม่ได้นะคะขออภัยด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ